สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีเฮ้ยแสดงออกกล้อง <laughs> อ้าวมาแล้ว เอาครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับวันนี้มาย้ายรถแมคโครเรียกกับพี่ท็อปนะครับ เดี๋ยวเอาถุงมือก่อน เอาถุงมือก่อน โอ้หลุบรอเลยพี่น้องว่าธรรมดาเลย ใส่แว่นตากับเสียวบุญมัน
สมมติเขามันน่ารัก
มาเถอะโอ้โห โอ้มันมีมันมีตัวกอมือซุปพร้อมไหม เอาไอ้มันคือซุปใส่กันกลับมือนึง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าดีดี
มันก็คงซุปใส่กันกลับมือนึงนะ มันจีบ่ได้เอาอันใดอันนึงขึ้นก้อนติ
เอาไปกันอยู่ไปน้ำกันได้แล้วฝีมือนี่เราก็ชวนเอาหมองสาระกันเนี่ย
แม่นวะ โอ้
เอาเราคือว่าชวนเอา
จักแล้ว
เราสิหันหลังมาชวนมาทางนี้
จักแล้ว เอาคือนิ่มดีแท้รถไหม เสียงคือนิ่มนวลดีแท้ อ่า ย้ายไปอุบลครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นสาวอุบล อ่าอ่ะ น่านิ่มดีแท้ ไม่ยังกลกกลกกลกเลยเถอะอ่ะ อ่านั่น อ่านั่นนั่นนั่น โอ้โห ว้า วุบบุย
ไหนของวะ
เร็วกว่าเร็วกว่าค่ายสมๆอีกไอ้ เร็วกว่าค่ายสมๆอีกนี่ ของยันมาครับ ผมว่าประสิทธิภาพ ผมว่าประสิทธิภาพดีกว่าไอ้ยี่ห้อส้มๆเลยนะ ยี่ห้อส้มๆเนี่ยมันจะเป็นกระตุกกระตักหน่อยนึงแต่นี้แต่นี้ smooth มาก
เฮ็ดแหนไหม เฮ็ดแหนไหม แกแล้วแต่ว่ามันบ่ถูก คือคือมันอยู่เวลามันตัดออกหน้าหน้าอย่าง โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทอร์โม เทอร์โมมันตัดโดน เออแม่น ว่าทีหลังมันก็บอกตัวกูบอกโดนมันไม่โดนวะ โดนมันต้องมาออกมา เรียกอยู่บน
ไปอยู่บน <laughs> นะครับนี่
แล้วค่อยๆถึงทำยัง
ฮะ
ค่อยๆถึงของแม่
สลิงเห็นหยังปล่อยเห็นหยัง
เอาก็ดึงสลิง
โอ้เต้าไตขึ้นรถแล้วเนาะ
เนี่ยเอาไต
เออไปหยัง ไตขึ้นมารถแล้ว
เอาหัวหัวเจาะเอาไว้ทางนั้นปะ หัวจอกเอาไว้ทางไหน
ไปทางไหนไอ้ไปหันน่ะ
เนี่ยมัน
เจ้าล็อกเบรกไหมล่ะ คือเฮ็ดดีแท้ อ่าเฮ็ดดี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 จังบักชัง โอ้แกฝีมือมากนะโอ้ลม
เอาพ่อยังไหน อ๋อ
เออแกดันขึ้นมาอีกอะ
ออกไปพอแล้วตำแหน่งนี้ละ ถอยลงยาวเดี๋ยวรถ ถอยอีกถอยอีก เออพ่อ พวกนี้นะพ่อเอาสิ
มุกี้ว่าเอาอยู่ <laughs> มุกี้ว่า กี่ตันรถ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 ยันมาพวกนี้ปะกี่ตันครับ มีคนรู้ไหมกี่ตัน อ่าไอ้เราก็เฮ็ดเป็นแต่อ่า อ่านั่นได้ละ กรุ๊ปครับ
เดี๋ยวอย่าเบรกไว้
อย่าเบียกไว้ <laughs> อย่าอย่าเบียกไว้ <laughs> รถพี่ต้อมบอกให้รถ โอ้รถไหม รอบเครื่องกับโบ้ขึ้นน้อยทอบเจ้ากระได อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยว่ะ
ไม่เดินหนาวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาเดินหนาวอีกหน่อย อีกอีก อีกอีก อ๋อ วางเลย
เอาลงยายเอาลงอีก เออนั่นละสวยงามเลยทีเดียวเชียวแล้วนะ
แต่คนเราไป
ก็ยึดเรียบร้อยแล้วครับ
อ่านไว้
ไปไปกลับรถมากลับรถมา ไปกลับรถมาไปกลับรถมา
เขาเนี่ยก็เขามาดิ
จักเล่าเพื่อนไอ้ ถอยมา โอ้ยถอยเถอะ
ยางยางคือมันอยู่บนมุม
ฮะ บ่บุ่มดอก บ่บุ่มบ่บุ่ม เสียแล้วนะมันจักตันนี่เหรอ เนี่ย นี่น้อยเนี่ย
หาจุดหาหาจุดหา
โอ้ ห้าจุดห้าตัน ไปไปไปถอยถอยถอย อ่ะ โอเคครับ ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม